ดูดวงชาวราศีพฤษภ นางปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง ตามไม่เลิกก็คือความจนนั่นเอง มันกลั่นแกล้งในโชคชะตาพยายามเหยียบย่ำชาวราศีพฤษภแต่ชาวราศีพฤษภยอมซะที่ไหนล่ะ ข้าพเจ้าไม่สนใจข้าพเจ้าไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆปีศาจหมู่มารก็คือนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางในโชคชะตาของคุณตกตำแหน่งเอ็มเพส จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแล้วชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อย่างทันทีทันใด ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาแบบนี้สุขสมสมหวังดังใจหมาย พระราชาส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้สังเกตได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหาร โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมาย การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเหรียญใหญ่เบิ่มเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นนะครับผมใช้ชีวิตให้มีความสุขจะรออะไรล่ะรอเมื่อไหร่จะมีความสุข เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรอรวยครับนะครับผมโชคชะตาของท่านโดนกลั่นแกล้ง ท่านก็ควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นดวงชะตาก็เปิดขึ้นมาทันทีทันใด มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ครับท่านจะได้ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดในโชคชะตาจะมีการปฏิบัติดอยการเริ่มต้นริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกตโชคชะตาการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนี่แหละ เป็นจุดที่สำคัญจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา โชคชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองเข้ามาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น มีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ครับด้วยบุญกุศลวาสนา ครับผม The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะครับการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่โดนบีบบังคับให้ร่ำรวยก็ต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการพลิกจากร้ายส่งมอบด้วยถ้วยทอง รับถ้วยที่ยิ่งใหญ่ด้วยอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็ม อยู่ให้เป็นชิงไหวชิงพริบนะผมใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด นะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วนะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นดวงชะตากล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่าง หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาและจะรออะไรล่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่บังเกิด ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสแบบนี้หาได้ยากนะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้สังเกตดวงชะตาของท่านว่าท่านถึงเวลาแล้วหรือยังที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่าง นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา นะครับรอคอยมานานแสนนาน โอกาส ที่จะได้ค้นพบได้พบได้เจอโดนปิดกั้นเอาไว้จะเสียเวลาเสียโอกาสเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตายังจะต้องเจอปัญหาเข้ามารุมเร้าเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ท่านควรที่จะต้องหลีกหนีไปไกลอย่าไปรับรู้อย่าไปรับฟัง มันเสียเวลาเปล่า นะครับเพราะว่าดวงชะตาของท่านมีเวลาให้ออกมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงแม้จะโดนบีบบังคับให้ต้องรวยนะครับผมเราก็รวยซะสินะครับผมถ้าไม่รวยก็ไม่เป็นไร ในเมื่อบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงแบบนี้ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ให้สังเกตในดวงชะตาของท่านนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับรับฟังดูดวง ต่อกันยาวๆนะครับผมของชาวราศีพฤษภ
ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะได้รับอิทธิพลจากดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำราศีส่งผลให้คุณมีพลังงานเต็มเปี่ยม และมีความมุ่งมั่นสูงในการทำงานคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเริ่มโครงการใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย หรือมีโอกาสแสดงความสามารถของคุณนี่เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความประทับใจให้กับผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้าอย่างไรก็ตามระวังอย่าให้ความกระตือรือร้นของคุณกลายเป็นความใจร้อน หรือการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นให้คิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนที่จะดำเนินการใดๆ ช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งหรือการแข่งขันในที่ทำงานพลังงานที่เข้มข้นของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียดกับเพื่อนร่วมงานได้พยายามใช้ความเป็นผู้นำของคุณในทางบวกโดยการสร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นทีมแทนที่จะพยายามเอาชนะผู้อื่น การทำงานเป็นทีมจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนระยะยาวสำหรับอาชีพของคุณคุณอาจได้รับข้อเสนอหรือโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจแต่อย่าด่วน ตัดสินใจให้พิจารณาข้อดีข้อเสียอย่างรอบคอบและอย่าลังเลที่จะขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานความมั่นใจ และพลังงานของคุณจะสร้างความประทับใจให้กับนายจ้างที่คาดหวัง ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวอังคารจะกระตุ้นให้คุณมีความทะเยอทะยานทางการเงินมากขึ้นคุณอาจมีแรงบันดาลใจในการหาแหล่งรายได้เพิ่มเติม หรือเริ่มธุรกิจเสริม ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้ผ่านการทำงานล่วงเวลาหรือโครงการพิเศษ อย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสเหล่านี้แต่ก็ต้องระวังไม่ให้กระทบต่อสุขภาพหรือชีวิตส่วนตัวมากเกินไป ช่วงกลางเดือนระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจลงทุนแบบหุนหันพลันแล่นพลังงานที่เข้มข้นของคุณอาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายมากเกินไปหรือลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูง ให้ทำการวิจัยอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินของคุณพิจารณาการสร้างแหล่งรายได้เพิ่มเติม หรือการลงทุนระยะยาวแต่ให้ทำอย่างรอบคอบและมีแผนสำรอง โดยรวมแล้วเดือนนี้มีโอกาสทางการเงินที่ดีแต่ต้องระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด การรักษาสมดุลระหว่างการหารายได้และการประหยัด จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความมั่นคงทางการเงิน ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความกระตือรือร้น และความคิดสร้างสรรค์คุณจะมีพลังงานมากขึ้นในการเรียนรู้และทำความเข้าใจเนื้อหาใหม่ๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกท้าทายกับหัวข้อการเรียนที่ยากขึ้น แต่ความมุ่งมั่นของคุณจะช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคได้อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นเรียนหากคุณต้องการ ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทำงานกลุ่ม หรือโครงการร่วมกับผู้อื่น ความเป็นผู้นำตามธรรมชาติของคุณจะโดดเด่น แต่ต้องระวังไม่ให้กลายเป็นการครอบงำผู้อื่น เรียนรู้ที่จะรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมทีม และทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงปลายเดือนเหมาะสำหรับการทบทวน และเตรียมตัวสอบพลังงานที่เพิ่มขึ้นของคุณจะช่วยให้คุณมีสมาธิและความจำที่ดีขึ้น แต่อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอด้วย สำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาเรียนต่อหรือเปลี่ยนสาขาวิชาเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวิจัย และตัดสินใจคุณอาจพบแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่นำไปสู่เส้นทางการเรียนที่น่าตื่นเต้น ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ทำธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการขายเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีพลัง และน่าตื่นเต้นพลังงานที่เข้มข้นของคุณจะช่วยในการโน้มน้าว และปิดการขายได้ดี ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการขยายฐานลูกค้าหรือเพิ่มยอดขายอย่าลังเลที่จะใช้วิธีการใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีล่าสุด ในการส่งเสริมธุรกิจของคุณความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้คุณโดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูง ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทาย หรือการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้น แต่อย่าให้สิ่งนี้ ทำให้คุณท้อแท้ใช้พลังงานของคุณในการปรับปรุงกลยุทธ์การขาย และการบริการลูกค้าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในระยะยาว ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน และวางแผนสำหรับอนาคต พิจารณาการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ให้ทำการวิจัยตลาดอย่างละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจ โดยรวมแล้วเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีสำหรับยอดขายแต่ความสำเร็จจะขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณในการใช้พลังงานและความกระตือรือร้นอย่างชาญฉลาด เกณฑ์การเดินทาง สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการพักผ่อนพลังงานที่เพิ่มขึ้นของคุณจะทำให้คุณรู้สึกอยากออกสำรวจและผจญภัย ในช่วงต้นเดือนหากมีโอกาสในการเดินทางเพื่อธุรกิจให้คว้าไว้การเดินทางครั้งนี้อาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นสำหรับอาชีพของคุณคุณจะสามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจด้วยพลังและความกระตือรือร้นของคุณ สำหรับการเดินทางเพื่อพักผ่อนช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมคุณจะรู้สึกอยากทำ กิจกรรมที่ท้าทาย และน่าตื่นเต้นเช่นการเล่นกีฬาผาดโผน หรือการสำรวจสถานที่ใหม่ๆอย่างไรก็ตาม ให้ระมัดระวังไม่ให้ความกล้าของคุณนำไปสู่สถานการณ์ที่อันตรายตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้เตรียมตัวอย่างดีและปฏิบัติตามข้อควรระวังด้านความปลอดภัยทั้งหมด ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และความอ่อนโยนมากขึ้น สิ่งนี้จะส่งผลดีต่อชีวิตรักของคุณอย่างมาก สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้นในเดือนนี้คุณและคู่รักจะรู้สึกเชื่อมโยงกัน ทั้งทางอารมณ์ และจิตใจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำร่วมกันและเสริมสร้างความผูกพัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากแสดงความรักผ่านการกระทำมากกว่าคำพูดการทำอาหารพิเศษ ให้คู่รัก หรือการวางแผนดิเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจะช่วยเติมความหวานให้กับความสัมพันธ์อย่าลังเลที่จะแสดงความรักและความซาบซึ้งต่อคู่ของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นคุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจความต้องการของคุณเท่าที่ควรหรืออาจมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องการใช้จ่ายหรือการจัดการเวลาสิ่งสำคัญคือต้องสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจพยายามฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและหาทางออกร่วมกันความอดทนและการประนีประนอมจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันอาจเป็นการวางแผนการท่องเที่ยวการลงทุนหรือแม้แต่การขยับขยายครอบครัวการแบ่งปันความฝันและเป้าหมายจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างคุณทั้งสอง สำหรับชาวพฤษภที่โสด เดือนนี้จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นสำหรับชีวิตรักของคุณเสน่ห์ที่เพิ่มขึ้นจะดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างคุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นร้านกาแฟที่คุณไปประจำหรือระหว่างทำ กิจกรรมยามว่าง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกลังเลที่จะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ แต่อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือประสบการณ์ในอดีตมาขัดขวางโอกาสที่ดีให้เปิดใจและพร้อมที่จะรู้จักคนใหม่ๆ แต่ก็ไม่ต้องรีบร้อนผูกมัดตัวเอง กลางเดือนเป็นช่วงที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันและเกิดการพูดคุย ที่ลึกซึ้งน่าสนใจให้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปและอย่าลืมฟังสัญญาณจากหัวใจของคุณเอง อย่างไรก็ตามระวังการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น ในเรื่องความรักแม้ว่าคุณอาจรู้สึกตื่นเต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ แต่ให้ใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างแท้จริงก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนความต้องการและความคาดหวังของคุณในความสัมพันธ์ การเข้าใจตัวเองอย่างชัดเจน จะช่วยให้คุณสามารถสื่อสารความต้องการของคุณกับคนที่คุณสนใจได้ดีขึ้น หากคุณยังไม่พบคนที่ใช่อย่าท้อใจ ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณรักการมีความสุขกับตัวเอง จะทำให้คุณดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชีวิตรักของชาวราศีพฤษภไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสุข และความมั่นคงในชีวิตรักของคุณ